The Mitsubishi Triton is a rugged and reliable really pickup truck built to handle tough jobs, r o g h terrain, and everyday driving with equal ease. It's known for its durability, off-road capability, and value, and the latest model brings fresh design. เบสท์เท็กซ์แอนด์สตรองเกอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ที่เดอะแทเบิลเมคกิ่งอิตเอสตันด์ดาวอิงในไซด์ทรัคเซ gment เดอะเอ็กเทเรียลดีไซน์ออฟเดอะนิวไททันอีสโวแอนด์มัสกูล่าพร้อมเอสโปรฟอนต์ฟาสเชียฟิเจอริงด้วยซูเปอร์ดิส dynamically chilled grille อิทิเบตแดนเลตไลท์แอนด์เอไฮไลนิ่งสแตนด์แอดดีท์อิตเอคอมแมนดิ้งบีเซนต์เดอะสกอตแลนด์ฟูดโกลนน์วิวอาร์เทสแอนด์ไฮคลาวด์แวร์แรนด์รีเฟคท์อิตออฟรถโพเทนเชียล วายนิวอะลอยด์ดีไซน์แอนด์อัพเดตเพคเกจไลท์แอดเดย์โมเดิร์นเอทูดอิทเรื่องพิซนอนลิตเตอร์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะทริทันอีส์พาวเวอร์บายเอสองจุดสี่ลิตรเทอร์โบชาร์จดีเซลเอนจิน producing ราวสองร้อยหนึ่งฮัตส์ทาวเวอร์แอนด์สี่ร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรออฟทอส เดอะทัฟทัวดิ้งคาปาซิตี้รีชาร์จอัพทูสามพันห้าร้อยกิโลกรัมแม็กกิ่งอีเทคคาบาร์เบิร์นพาร์ทเนอร์ฟอร์เวิร์ดแอนด์แอดเวนเจอร์มิสูบิชิซูเปอร์ซิเลสซีดับเบิลยูดีไอไอซิสเต็มอีเทไฮไลท์ออฟเฟอร์ริงมัลติเพิร์นไดรฟ์โมเดลฟอร์วาร์ดสเตเรอ์อินคลูดิงเบราว์เวล์มาร์คโซโน่แอนด์แซดอินอลูซิเลสสวิตชิงดิทเวนสองดับเบิลยูดีแอนด์สี่ดับเบิลยูดีที่วิ่งเดือดรายเวอร์เอ็กซ์เลต์คอนโทรลอินชอลเล คิวเดซเซนคอนโทรลล็อกกิ A ้งเรียนิเฟอเรนเชียลและอินพุตพาร์ติชั่นและบิดพาร์ตัวแองโกลเม็ดเดอร์ทันเอซีเรียลออฟโปรดิวส์สเตรทฟรอนด์เดอะแฟกตอเรียเดอร์อินเทอร์เนียลอิสทัคทิเคิลยั่งยืนรีไฟล์ดวิดทัพแมทริ얼ดีไซน์ for ดูรับิลิตี้แอนด์คอมฟอร์ตเอโมเดิลอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดแอนแปดอินทัชสกรีนรวมอัลเปอร์คาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้วายเดอะดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์โชว์ออฟโรดเซตติ้งฟูล Push button start, r เค r ื่องแอร์เว้ USB port a ด convenient for both front and rear passengers, e i t t i n g is supportive, with wide visibility from the driver's seat and generous space in the rear for a mid-size pickup. Storage compartment are well thought out, and the cargo bed feature tie-down hook, durable bed lining, and option for accessory l i h t bed extender and h i g d cover. Safety feature include forward collision mitigation, blind spot warning. เลนดีพาร์ตัว Warning, Rear Cross Traffic Alert, and a n d a 360-degree c ี m e r a on Tire Trim, Seven Airbag, ABS, Traction Control, a n d t e i n f o Body s t r u t t e r Keep o f My Weather Driving Through the City or Hacking Remote Trail, One of the Unique Selling Point of the Titan i s the Render of t o y o a i m p o t u s e มันถูกออกแบบมาเพื่อการทัวร์พิถาวรโดยง่ายพร้อมให้บริการวันธรรมดาสบายและทำได้แม่นยำอีกเช่นกันสำหรับครอบครัวผู้ประกอบการและออฟโรดที่ต้องการสไลด์เจอร์เทอร์นิ่งแรดิโอสปีดไทเตอร์แดนโมสไฟว์วอล์ดทำให้มันมีเมนูวัลลิเบิลในเมืองและไวโอเล็ตแต่ยังคงส่งมอบความมีประโยชน์ที่คาดหวังจากแอฟริกาประหยัดน้ำมันดีไซน์ที่ทรงพลังสุดๆพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่เพิ่มประสิทธิภาพสำหรับการขับขี่ในพื้นที่และลดการปล่อยก๊าซ มิสูบิชยังเสนอข้อเสนอราคาที่แข่งขันได้พร้อมคุณภาพและความทนทานในด้านการสนับสนุนหลังการขายพร้อมเพิ่มเติมถึงคุณค่าของตำแหน่งของเดอร์ไททานเดอร์มิสูบิชไททานสแตนอล์ฟเอฟเอวอลต์ไทคาร์พาเบิลแอดเดเฟนเดเบิลพิชอัพทัชดัสแอสตงฟอร์เทเบิลออนเอคุมเพลชันไซด์แอตติฟฟ์ออนเอคัมปิ้งทริปวีเตอร์ยูนิตเอเวอร์ทอร์เอเวกแอนด์แอดเวนเจอร์ออร์เอเดลิเกิลเวอร์แดนแอนแฮนเดิลเอเวอร์ทิ่งอินบีทเวนเดอร์ไททานดิลิเวอร์สตริง สมาร์ทฟีเจอร์และซีรีส์คาบาริบิลิตี้ในแพ็กเกจพัสดุที่4ทุกสิ่ง